สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสอนคำนวณสถิติไทยนะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันนะคะในคลิปสั้นๆ เป็นคลิปวิ่งบนตัวเดียวนะคะ เนื่องจากมี FC ใน YouTube ขอมาบอกแอดมินมีวิ่งบนตัวเดียวแม่นๆไหมนะคะแอดมินก็จัดให้เลยในคลิปนี้นะคะ ไม่ต้องรอนานก่อนหน้านี้ก็แชร์เป็นวิ่งล่างตัวเดียวไปแล้วนะคะ ซึ่งผลตอบรับค่อนข้างดีนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะในส่วนของไทม์ไลน์วิ่งบนตัวเดียวนี้นะคะว่า แม่นขนาดไหนนะคะว่าแบบมาเต็มขนาดไหน แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปกันต่อแอดมินขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาสูตรดีๆ แบบนี้แนวทางแบบดีๆ แบบนี้มาแบ่งปันทุกคนอีกนะ บอกเลยว่าส่วนใหญ่เน้น 10 หน่วยด้วยหาอีกตัวหนึ่งมาจบเลยนะคะ มาคำนวณกันดีกว่านะคะ วิ่งบนตัวเดียวนะคะ สูตรนี้เริ่มเข้าตั้งแต่ รอบ 063 นะคะคำนวณได้เลข 3 นะ ออก 063 ให้ทุกคนสังเกตไทม์ไลน์สูตรนี้ด้วยนะคะ ว่าส่วนใหญ่มาหลักไหนอย่างไรนะ งวดต่อไปนะคะคำนวณได้เลข 5 ออก 395 นะ ต่อไปคำนวณได้เลข 3 ออก 603 นะคะ ต่อไปคำนวณได้เลข 6 มา 626 นะ ต่อไปคำนวณได้เลข 8 นะคะ ออก 481 มาหลัก 10 นะ ต่อไปคำนวณได้เลข 9 ออก 598 ต่อไปคำนวณได้เลข 6 ออก 116 นะคะ มาหลักหน่วย ต่อไปค่ะคำนวณได้เลข 6 ออก 690 นะ หลักร้อยนะ นี่หนีไปหลักร้อย ต่อไปคำนวณได้เลข 3 ออก 593 มาหลักหน่วยอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะคำนวณได้เลข 4 นะ ออก 504 หลักหน่วย ต่อไปคำนวณได้เลข 3 ค่ะ ออก 503 หลักหน่วย โอ้ 3 มาหลักหน่วยบ่อยนะเนี่ย ต่อไปนะคะคำนวณได้เลข 6 ออก 336 นะคะ ต่อไปค่ะคำนวณได้เลข 1 ออก 014 นะ นี่มาหลัก 10 นะคะ สูตรนี้หลักหน่วยบ่อยนะคะ เน้นหลักหน่วยนะ ต่อไปคำนวณได้เลข 8 นะคะ ออก 8 6 7 อ่ะ อันนี้หนีมาหลักร้อยนะคะ ต่อไปค่ะคำนวณได้เลข 6 นะคะ มา 606 งวดที่แล้วคำนวณได้เลข 6 นะคะ ออก 606 นะ สายแคปห้ามพลาดเลยกับวิ่งบนตัวเดียว สถิติเดินยาว 15 รอบ 7 เดือนเต็มนะคะ เป็นอะไรที่เดินยาวมากๆนะ มา ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะ เรามาคำนวณกันดีกว่านะ อันนี้นะคะสำหรับวัดใจนะวัดใจสายแบบสายนักต่อสู้นะคะสาย FC สายสู้นะคะเพราะว่าเลขมันตัวเดียวเนาะถ้ามาก็มีเฮนะคะ มาดูวิ่งบนตัวเดียว15รอบนะคะวิธีการคำนวณนะ แคปตรงนี้ไว้แล้วกันนะคะเราจะนำหลักแสนนะทุกคน บวกด้วย หลักหมื่น2ครั้งนะคะจะเป็นสีแดงนะถ้าบวก2ครั้งบวกด้วยหลัก พันนะคะบวกด้วยหลักหน่วยล่างบวกด้วย110หน่วยหน้าที่1บวกด้วยหลัก หน่วยหน้าที่2 2ครั้งแล้วก็บวกด้วยหลัก หน่วยท้ายที่1 2ครั้งนะคะแต่ว่านิดนึงสำหรับเลขรางวัลทุกคนต้องนำตัวเลขมาจากการถ่ายทอดสดรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นอย่าไปเอาตัวเลขที่เขาสรุปไว้ให้แล้วมาคำนวณเพราะในบางงวดหน้าที่1กับหน้าที่2หรือท้ายที่1กับท้ายที่2ตัวเลขเขาอาจจะสลับกันจะใช้กับสูตรของแอดมินไม่ได้นะคะมาบวกกันเลยนะคะแล้วก็สุดท้ายเราจะบวกด้วย7คงที่นะ สนุกสนุกนะคะทุกคนมา อ่ะ5นะคะ5บวก6เป็น11นะคะ5บวก6เป็น11นะบวก0ได้11บวก2ได้13นะคะบวก10ได้23บวก4ได้27 27นะคะบวก8ได้35นะคะบวก2ได้37แล้วก็บวกด้วย7คงที่ เป็น44นะคะเลขวิ่งคือเลข4ทุกคน เลขรางวัลคือ504นะคะนี่ ต่อไปนะต่อไปนะคะอ้าว5บวก2บวก8นะ2บวก8ได้10บวก5ได้15นะบวก1ได้16นะคะบวก2บวก8ได้26บวก4ได้30นะคะ บวก6 2ครั้งนะคะ30บวก12ได้42นะคะ42 2บวกด้วย7บวก7ได้14 2บวก4ได้6นะคะ6บวกด้วย7คงที่เป็น13นะคะเลขวิ่งคือเลข3เลขรางวัลคือ503นะมาหลักหน่วยนะคะต่อไป รอบต่อไปนะคะ อ่ะแอดมินบวกแบบนี้ดีกว่านะ8บวก8ได้16นะคะทุกคนจะได้ คิดตามแอดมินนะคะ5บวก5ได้10นะโอเคเนาะ8บวก3บวก9นะ8บวก3ได้11บวก9ได้20นะคะลงท้ายด้วยเลข0นะบวกด้วย9นะคะอ่ะแล้วก็3บวก3ได้6บวก4ได้10บวก4ได้14นะคะ14บวก6ได้20บวก9ได้29นะคะ 29บวก7ได้36นะเลขวิ่งนะคะคือเลข6ออก3 3 6นะคะทุกคนเห็นไหม สุดยอดมากๆนะคะมาลุ้นกันรอบนี้ขอให้เข้านะมา หน่วย ท้ายที่1 2ครั้ง1บวก1ได้2นะคะทุกคน หน่วยหน้าที่2 2ครั้ง1บวก1ได้2นะ110หน่วยหน้าที่1นะคะ3บวก3ได้6บวก1ได้7นะ บวกด้วยหน่วยล่างคือเลข1นะคะอันมินบวกตรงนี้ดีกว่าเนาะ จากนั้นนะคะ3บวก7ได้10 6บวก6ได้12นะ เอาเลขทั้งหมดมาบวกกันนะคะจะได้เป็น2บวก1ได้3บวก7ได้10นะคะ2บวก2ได้4เอา4บวก7ได้11เลขวิ่งคือเลข1บวกแบบนี้ค่อยยังชั่วใช่ไหมทุกคนเลขไม่เยอะใช่ไหมคะ โอเคต่อไปนะคะ หน่วยท้ายที่1 2ครั้ง2บวก2ได้4นะคะนี่ ต่อไปถ้า หลักหน่วยหน้าที่2 2ครั้ง9บวก9ได้18นะคะต่อไปนะ110หน่วยหน้าที่1 4บวก0บวก8ได้12เอาเฉพาะเลข2นะมาคำนวณต่อนะคะโดยการบวกด้วยหลัก10หลักหน่วยล่างคือเลข6นะ บวกด้วยหลัก แสนหมื่น2ครั้งแล้วก็หลักพันจะได้เป็น4บวก0บวก0บวก7ได้11อันมินจะนำเฉพาะหลักหน่วย มาคำนวณนะคะมาตัดคู่10ทิ้งก่อน2กับ8ตัดทิ้ง6กับ4ตัดทิ้งนะคะเหลือ1ตัวเดียวเอา1บวก7ได้8นะคะนี่เลขวิ่งคือเลข8แบบนี้ง่ายกว่าเนาะ ออก8 6 7รอบนี้เข้าหลักร้อยนะคะมาดูงวดที่แล้วกัน อ่ะ หลักหน่วยท้ายที่1 2ครั้ง7บวก7ได้14นะ ต่อไปหลักหน่วยหน้าที่2 2ครั้ง2บวก2ได้4นะคะ หลัก110หน่วยหน้าที่1นะคะ นำ3บวก3ได้6บวก4ได้10นะคะต่อไปหลักหน่วยล่างคือเลข8แล้วก็หลักแสนนะคะบวกด้วยหลักหมื่น2ครั้งนะแล้วก็บวกด้วยหลักพันนะคะจะได้เป็น0บวก9บวก9 9บวก9ได้18บวก5ได้23เอาเฉพาะหลักหน่วยหรือเลข3นะมาคำนวณต่อนะคะมาหาคู่10กันทุกคนมีไหมไม่มีนะคะตัด0ทิ้งอย่างเดียวจะได้เป็น4บวก4ได้8บวก8ได้16บวก3ได้19บวก7ได้26ค่ะเลขวิ่งคือเลข6ค่ะออก606นะขอให้ปังอีกเด้อนะคะมาคำนวณงวดนี้กัน จะได้เป็นนะคะบล็อกแรกนะ9บวก9ได้18บวก9ได้27นะคะบวก1ได้28บวกไปทีละบล็อกนะ บวกด้วยหลักหน่วยล่างคือเลข4 110หน่วยหน้าที่1นะคะ7บวก3ได้10บวก1ได้11หลักหน่วยหน้าที่2 2ครั้ง0บวก0ได้0นะคะแล้วก็หลักหน่วยท้ายที่1 2ครั้ง4บวก4ได้8นะ หาคู่10ก่อนทุกคนมีไหมไม่มี ตัด0ทิ้งอย่างเดียวนะ8บวก8ได้16บวก4ได้20บวก1ได้21นะคะแล้วให้เอา1เนี่ย ไปบวกด้วย7คงที่1บวก7ได้8ค่ะ จบค่ะวิ่งบนตัวเดียวนะคะ วิ่งที่เลข8วิ่งบนตัวเดียวนะวิ่งที่เลข8ค่ะทุกคน สายแคปเลยนะคะ รอผลนะ16เดือน9 67นะคะแล้วก็ มาดูไทม์ไลน์ย้อนหลังกันทุกคน เราดูแค่8อย่างเดียวไม่ได้เราต้องดูว่าส่วนใหญ่เขาน่าจะมาหลักไหนอะดูนะคะ อันนี้3หลักหน่วย5หน่วย6นี่3หน่วยนะคะ6ดูนะ หน่วย เห็นไหม นะคะ8มาหลัก10 9มาหลัก10 6มาหลักหน่วยนะคะ อันนี้6มาหลักร้อยนะคะ มา10หน่วยยาวมา8งวดนะทุกคนแล้วเพิ่งจะมาหลักร้อยนะคะมา10หน่วยยาว7งวดแล้วเพิ่งจะมาหลักร้อยนะคะต่อไป3หน่วย4หน่วย3หน่วยส่วนใหญ่หลักหน่วยเนาะ6หน่วยนะคะ1 10แล้วก็นี่ผ่านไปกี่งวด1 2 3 4 5 5งวดแล้วถึงจะมา8หลักร้อยนะคะแล้วมา6หน่วย ดังนั้นนะคะมีโอกาสมาได้หลักหน่วยรองหลัก10นะ มีโอกาสมาได้หน่วยรอง10นะคะถ้ามา ให้ระวังนะคะแอดมินคิดว่าเขามีโอกาสมาได้ หลักหน่วยเน้นหน่วยนะจะมี0 8 1 8 2 8 3 8 4 8 5 8 6 8 7 8 9 8แล้วก็88นะคะ เอามาลุ้นกันนะคะว่า8จะมาเน้นหน่วยไหมนะคะส่วนใหญ่มา10หน่วยนะทุกคนเดินนะคะส่วนใหญ่มาแอดมินเน้นนะคะเน้น10หน่วยด้วยนะคะ ไปหามาอีกตัวหนึ่งจบเลยทุกคนหามาอีกตัวหนึ่งจบเลยหรือไม่ก็ขอเลขวิ่ง สักตัวหนึ่ง ก่อนหน้านี้นะคะแอดมินได้แชร์เป็นอะไรนะเป็นคู่ 10 คู่ใช่ไหมทุกคน10 คู่นะเป็นบนล่างนะคะแต่ว่าความจริงถ้าดูไทม์ไลน์เขาอะน่าจะมาล่างแต่ไม่เป็นไรละเราเน้นเด่นนะ เด่นอะ ในสูตรทำเงินอะให้ระวังก็คือ0กับ9ก่อนนะตัวแรกนะให้ระวัง0กับ9นะคะแล้วมาดูในนี้มี8มีอะไรบ้างมี18มี28นะคะถ้าชุดนี้มานะ มี80มีแค่นี้นะคะชุดเด่นมีแค่นี้นะให้ระวังนะคะ ใครชอบตัวไหนอย่างไรนะคะลองคอมเมนต์กันดูนะ รอบนี้นะคะ8ฟาส8ฟาส8นะคะฟาส8จะมาไหม8อ่ะแต่แอดมินชอบอยู่นะแอดมินชอบอยู่นะคะโอเคนะอันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณนะคะ5 4 3 2 1 0 FC ที่อยู่ในกลุ่ม LINE นะคะเดี๋ยวแอดมินส่งใบนี้ให้ในเฟซน่าจะไม่ได้นะคะจะได้แค่ลิงก์นะคะเพราะว่าในเฟซเนี่ยมันค่อนข้างจะ strict นิดนึงนะเดี๋ยวจะส่งให้ในกลุ่ม LINE นะคะเพราะว่าเป็นกลุ่มใหม่นะคะพร้อมกับสถิติใบนี้นะคะใคร อยู่กลุ่มไลน์ก็เข้าไปดูได้5 4 3 2 1นะคะแล้วก็ FC อยากได้สูตรแนวไหนนะคะเดี๋ยวจะจัดให้หาให้นะคะตามชอบเลยนะคะใครสายแคปนะ สถิติเดินยาว15รอบขอให้เข้าเป็นรอบที่16นะคะเน้น10หน่วยแอดมินเน้นให้ก็คือ เจาะให้นะคะก็คือ081828แล้วก็98นะส่วนใครชอบเลขไหนนะคะคอมเมนต์บอกหน่อยเนาะคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะนิดนึงนะคะ FC สนใจหนังสือนะแอดมินกำลังทำสูตรนะคะทั้งสูตรเก่าสูตรใหม่หนังสือรอบนี้ก็จะเหมือนรอบที่แล้วก็คือจะเป็นสีทั้งเล่มแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยนะก็ ดูสบายตานะคะ ใครสนใจนะคะทาง FC เก่า FC ใหม่ก็สามารถที่จะทักแชทมาได้นะคะอันนี้เป็นใบตรวจรางวัล นะแบบนี้เลยนะคะมีสถิติให้รอบที่แล้วสถิติเฉพาะวันที่1กันยานะทุกคนดูนะ นี่นะคะเลขวิ่งนะวิ่ง9นะคะวิ่ง69นี่วิ่ง69นะคะ มาหมดเลยนะคะมาทั้ง6ทั้ง9เลยแล้วก็ สถิติวันอะไรนะวันรอบที่แล้วเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหม วันอาทิตย์ก็มานะคะวันอาทิตย์ให้0กับ2นี่นะคะสถิติเนี่ย ดูนะเดี๋ยวรอบนี้จะทำแบบนี้นะคะจะทำแบบนี้เนี่ย อันหนึ่ง02อันหนึ่ง69นะคะจับชุดเด่นง่ายๆเลย0 6 0 9นะคะแล้วก็2 6 2 9อย่างนี้เลยเนี่ยเข้า06เดี๋ยวรอบหน้าจะทำแบบนี้ดูซิว่าจะมาไหมนะคะ อันนี้ก็เป็นหนังสือนะคะส่วนตารางล็อกเลขเนี่ยใช้ได้ตลอดชีพนะก็จะมีสูตรโหรามีเลขกำลังวันนะคะเนี่ยรอบที่แล้วนะ รอบที่แล้วก็เข้านะคะ606ทุกคนเนี่ยนะคะเห็นไหม606รอบที่แล้วนะคะก็เข้า เกิน 80% อะเข้านะคะตารางนี้ใช้ได้ตลอดชีพนะก็จะมีแถมให้ในหนังสือด้วยถ้าทั้งเล่มนะคะราคา490ถ้าเฉพาะบนหรือล่างก็390นั้นมินดึงเข้ากลุ่ม VIP ฟรีตลอดชีพนะคะเหมือนเดิมเลยทั้งกลุ่ม LINE และกลุ่มเฟซแต่ว่าในส่วนของกลุ่ม LINE จะสะดวกในการส่งข้อมูลมากกว่านะคะ นี่นะ โอเคนะคะประมาณนี้ก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับ FC ที่สนใจหนังสือแล้วก็อยากได้หนังสือมาประกอบการดูควบคู่กับคลิปนะคะก็ทักไลน์มาได้สำหรับวันนี้นะขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามรับฟังกันจนจบสุดท้ายนี้แอดมินขอให้ทุกคนโชคดีเกลักกี้ถูกลอตเตอรี่ถูกเลข2ตัวถูกเลข3ตัวขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะรวยรวยรวยนะคะรับทรัพย์กันทั่วหน้าในวันที่16กันยายนนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ช่องของแอดมินนี่นะคะสนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะสูตรทั้งหมดที่นำมาคำนวณเป็นเพียงแนวทางสถิติจากงวดก่อนหน้าเอามาคำนวณดูว่ารอบถัดไปน่าจะมาอะไรดังนั้นทุกคนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น